แค่ขออื่นวิ่งคือถึงเธอไม่ให้รู้ตัว สื่อไปห่างตาขวา I love you ได้แต่แอบรักผ่านคา ละคร
ขอบคุณทุกคนมากเลย ใครยังไม่ได้กดก็อย่าลืมไปกดนะคะ เออหนูแอบเห็น feedback แล้วค่ะสำหรับเรื่องราคาบัตรแล้วก็ผังงานเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่มี feedback กลับมา ก็จริงๆแล้วอะค่ะงานงานนี้มันเป็น Special Stage ใช่ไหมคะ ก็เป็น หนึ่งร้อย Stage ของทีม BIII เนาะ จริงๆแล้วอยากขายบัตรในราคา normal zone ทุกอันเลย แต่ว่าเราก็เห็นว่าเออไหนๆมันก็เป็น stage ที่เป็น Special แล้ว ก็เลยแบบว่าเอออยากให้ทุกคนได้มีของที่ระลึกกลับไปด้วย เสร็จแล้วตอนแรกเราก็ plan ไว้อยากเป็น normal ทั้งหมดไม่ได้อยากจะเพิ่มราคาบัตรให้มันสูงกว่านี้ คืออยากให้ทุกคนได้มาหลักๆเลยอะคืออยากให้ทุกคนได้มาดู แล้วก็ได้เก็บความทรงจำกลับไปใน stage special ครั้งนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเราเห็นว่ามัน special เราก็อยากให้มันมีของที่ระลึกกลับไปด้วย ก็เลยโอเคงั้นเราก็ลองหาดูของ เอ็น ไฟว์ ใช่ไหมล่ะเขาก็มี กรุ๊ปช็อตโอเคเราก็เอองั้นเราขอมี กรุ๊ปช็อตบ้างด้วยดีไหมอะไรเงี้ยก็เลยลองถามผู้ใหญ่ดูว่าเออยังไงเขาก็บอกว่าเออของ เอ็น ไฟว์ ที่เคยทำเป็นประมาณนี้เราก็เลยโอเค แต่ตอนนั้นเหมือนของ เอ็น ไฟว์ เขาจะทำเป็นแบบหลายคนก็คือเป็น เก้า คนต่อ member ทั้ง stage มั้งหลายคน แล้วหนูรู้สึกว่ามันเยอะไปอ่ะในในในรูปอ่ะมันจะอบอุ่นเกินก็เลยแบบเอองั้นงั้นเราขอสัก สี่ คนต่อ member ใน stage สี่ต่อ สิบสอง ได้ไหมมันก็น่าจะอบอุ่นพอดีเลย แล้วพอเหมือนแบบพอเรามี benefit ที่เป็น กรุ๊ปช็อตเพิ่มอะราคาจาก สี่ร้อยแปดสิบอะมันก็เลยต้องเพิ่มราคาบัตรขึ้นตาม benefit ที่ได้รับเนาะมันก็เลยเป็นราคานั้นใช่แต่ว่าก็เห็น feedback ที่ทุกคน feedback มาแล้วค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะจริงๆแล้วขอบคุณจริงๆแล้วเราก็คิดว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้คิดเพิ่มเติมในงานต่อๆไปแต่ใดๆก็รู้สึกว่างานนี้มันเป็นครั้งเดียวครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเพราะว่ามันเป็นร้อย stage ไงมันคงไม่มีอีกแล้วหลักๆคืออยากให้ทุกคนได้มามีความทรงจำดีๆร่วมกันนะจ๊ะใครที่ยังไม่ได้กดก็มาดูกันเยอะๆเราก็เลือกราคาที่สะดวกได้เลยเมื่อไหร่จะยกเลิก เลดี้โซน ครับนั่งหลังมองไม่เห็นเลยอืมจริงๆอันเนี้ยหนูก็คงไม่ได้แบบไม่ทราบรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นผังที่ถูกวางมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมคะเรื่อง Lady Zone เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวหนูลองเอาไปคุยกับทางทีมให้ว่าเออเรื่องราวมันจะเป็นยังไงถ้ามันมี feedback มาแบบนี้เราจะปรับตรงไหนให้มันพอดีกับความต้องการของหลายๆคนได้บ้างอะไรอย่างนี้บาซ่านั่งหลังมันไกลจริงหนูเข้าใจ ทุกๆภาคส่วนนะ ทุกคนชอบสถานที่แบบที่นั่งเป็น slope หรือว่าชอบเป็นแบบ The Street The Street ก็คือเป็นแบบเรียงธรรมดากับแบบ slope ทุกคนชอบอันไหน จริงๆ หนูก็ชอบแบบที่มันเป็น slope เหมือนกันนะ แต่ว่าที่ The Street แอร์หนาวจริง จริงๆ แล้วมีอะไรก็ feedback ได้นะคะทุกคน ทุกคนไม่ต้องไม่ต้องกลัว แล้วก็คือคุยกันได้ ของนี้มันคุยกันได้ มันเอาไปปรับในอนาคตได้ ไม่ต้องใส่อารมณ์ใจเย็นค่อยๆคุยกัน ไม่มีใครว่าอะไรใครทั้งนั้น ใจเย็นๆ ทุกคนมีความคิดความเห็นกันคนละแบบ แล้วเราเดี๋ยวน้อมรับทุกความคิดเห็น แล้วเดี๋ยวเอามาปรับใช้ในอนาคตนะ ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน ตอนนี้กลับมาทำงานแล้วเนี่ย พี่อย่าใส่อารมณ์ค่อยๆคุยกัน มันคุยกันได้ของนี้มันคุยกันได้ เราเราไม่เข้าใจอะไรกันตรงไหนเดี๋ยวคุยกันได้ แล้วเดี๋ยวแจ้งเรื่องให้ ใจเย็นๆใจเย็นๆรับเรื่องแล้วรับเรื่องอ่านมาแล้วอ่านคร่าวๆแล้ว เข้าใจทุกความคิดเห็น แต่ก็อย่างที่บอกอย่างที่บอกไปอธิบายไปแล้วเนาะเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วหลักๆของ stage เนี้ยก็คืออยากให้ทุกคนได้มาเก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่าก็เห็นว่าเออมันเป็น special stage เราก็เลยอยากให้มันมีอะไรที่มัน special ได้ กรุ๊ปช็อตด้วยกัน จริงๆอ่ะก็อยากจะเป็นหนึ่งต่อสิบสองนั่นแหละ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขตรงที่เราทำไม่ได้ เพราะว่าเวลามันอะจวนที่จะไปในรอบต่อไปแล้ว คือวันหนึ่งเราจัดสองรอบ ถ้าเราหนึ่งต่อสิบสองเนี่ยเวลามันไม่ทัน พอเวลามันไม่ทันเนี่ยถ้าเวลามันไปเกินของรอบต่อไปอะมันจะทำให้รอบต่อไปอะเลื่อนไปอีก แล้วพอเลื่อนไปอีก มันก็จะทำให้ late มันก็จะมีผลกระทบต่อหลายหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกนี้นั่นแหละค่ะ แล้วพออย่างที่บอกไปว่าก็อยากขาย normal zone ทุกอันนั่นแหละ แต่พอว่าเราเพิ่ม benefit ขึ้นมา มันก็เลยต้องเพิ่มราคาในบางบางโซน แล้วก็ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าโอเค เราโอเคกับโซนนี้โซนนี้ไงหนึ่งต่อสิบสองไม่น่าจะถ่ายทัน ใช่หนึ่งต่อสิบสองอ่ะ ตอนแรกหนูบอกหนูขอทางทีมงานไปว่าเออถ้าถ้าเป็นหนึ่งต่อสิบสองได้ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะ speed เลย speed ให้เลย แต่คือมันแบบมันกระชั้นชิดมากๆ มันกระชั้นชิดจนแบบว่าเออกลัวว่าคนเข้าฮอในรอบต่อไปมันจะไม่ทันอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่อยากให้มันกระชั้นชิดจนแบบมันเสียวสันหลังเกินไปอ่ะ เราก็เลยโอเคงั้นงั้นหนูขอสี่ต่อสิบสองได้ไหมอะไรเงี้ย เออเขาบอกโอเคสี่ต่อสิบสองยังยังพอได้อยู่ ก็โอเคอ่ะสี่ต่อสิบสองได้ ก็เลยตามนี้ เข้าใจทุกคนเลยว่าอยากจะถ่ายแบบอยากจะถ่ายแบบหนึ่งต่อสิบสองอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ ด้วยเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างมันทำให้ทำไม่ได้ ก็เลยได้อยู่ประมาณนี้ เราพยายามทำให้มันแบบตรงใจทุกคนที่สุด ถามหน่อยว่าถ้าเป็น กรุ๊ปช็อตอะทุกคนคงชอบแบบหนึ่งต่อ member ใช่ไหมหนึ่งต่อสิบสองหรือหนึ่งต่อใด ๆ อย่างนี้มากกว่าที่จะเป็นแบบเป็นกลุ่มแบบหลายคนใช่ไหม เพราะว่าคืออันนี้เป็นความคิดเห็นของหนูเองนะคนเดียว เพราะว่าถ้าเป็นของหนูใช่ป่ะ หนูอาจจะชอบแบบเป็นกลุ่มแบบแฟนคลับหลายคนด้วยแล้วก็ member หลายคนด้วย เพราะว่าหนูแบบเขิน หนูเขินถ้าหนูต้องขึ้นไป บนเวทีคนเดียวแล้วถ่ายรูปกับ member ทั้ง สิบสอง คนแล้วหนูนั่งอยู่ตรงกลางคนเดียวหนูเขิน หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับ stage แล้วก็บอกเลยว่าพวกเราก็จะตั้งใจทำเต็มที่คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ special special ให้ทุกคนได้ดูแน่นอน คิดถึงพี่เชอร์เนาะทุกคนไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงมั่งนี่จะเมานะ มีเรื่องจะเมาอย่าไปบอกพี่เชอร์นะ ล่าสุดไม่ล่าสุดหรอกนานละคือพี่เชอร์เนี่ยเขาก็นัดกินข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ปะแก๊งแคปแคปให้กินข้าวอะไรกินข้าวแล้วถูกเลื่อนมาแบบรวมแล้วนะประมาณ สิบแปดล้านหกแสนครั้ง เพราะว่าพี่เชอร์ชีงานเยอะไงชีเป็นดาราดังเนาะเออถูกเลื่อนมาล้านแปดครั้ง แล้วล่าสุดนี้มีธุระต้องคุยกันแล้วบอกว่าพี่เชอร์อ๋อพี่เชอร์ถามว่าเป็นไงบ้างก็บอกว่าเออสบายดีพี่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 เชอร์เป็นไงบ้างทำไมใจร้ายจังไหนบอกจะนัดกินข้าวเจออีกทีอยู่ญี่ปุ่นแล้วโหทำอย่างนี้ได้ไงแต่ว่าเฮ้ยเราไม่ว่างเลย <laughs> พี่เชอร์อยู่ไทยนะคะ ตอนนี้อ้าว นี่เลย คุณเชอปางอาลีกุล อยากเจอนะพี่เชอร์คิดถึงพี่เชอร์มาก ล่าสุดถ้าจำไม่ผิดเจองานในนี่ที่พี่เชอร์เป็นโคนันอะงานป๊อปที่พี่เชอร์เป็นโคนันใส่ชุดสีน้ำเงิน เหมือนโคนันมาก เหมือนโคนันผสมบิวกิน ทรงผมเหมือนบิวกิน แต่ใส่ชุดเหมือนโคนัน อันนี้บูลลี่ไป ไม่ได้บูลลี่ แต่ว่าเหมือนมาก แต่หล่ออะคนอะไร หน้าฟ้าประทานอะไรอย่างนั้นนะงงอะทำไมฟ้าไม่รักหนูบ้าง พระเจ้าโกรธอะไรกัน หนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วหนูอะเมื่อก่อนหนูไม่ได้มีแบบไม่มีความรู้สึกเป็นเกย์เลยทุกคน แต่รู้สึกว่าสังคมมันหล่อหลอมอะหรือเพราะว่าหนู ตอนตอนมัธยมหนูอยู่โรงเรียนสหะไง มันก็จะมีแบบผู้ชายบ้างมีผู้หญิงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะผสมปนเปไปคนที่เราเห็นส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบคู่หญิงชายอะแล้วเมื่อก่อนอะสมัยเรียนเขาก็ยังไม่มีเกย์อะไรขนาดนั้นมีมีทอมฮะบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บแต่ยังแบบ ไม่มีนะคะ หญิงหญิงหญิงเอยอะ woman love woman อะมันยังไม่มีเมื่อก่อน คือเราเกิดในสมัยยุคก่อนไงยังไม่มี แต่พอพอแบบพอเข้ามาอยู่ใน บี เอ็น เค แล้วมันเจอเจอแต่ผู้หญิงเจอแต่เด็กสาวเจอแต่ รู้สึกเกย์ alert เกย์มัน alert นะ สังคมมันหล่อหลอมเรานะ แล้วก็ไม่ใช่แค่แบบหญิงหญิงใช่ไหมสมัยนี้เขาก็แบบเขาก็มีแบบชายชายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เออเรารู้สึกเฮ้ยหวั่นไหวใจเกเรว่ะจริงๆเราเป็นเกย์วะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.